พลโทนันทเดชเคยไปจับฮัมบาลีใช่ไหมครับที่อยุธยา
ครับ ครับ
ท่านเป็นคนเข้าไปจับเข้านำเข้าไปจับเลย
ผมเป็น ประธานคณะทำงานที่เราจับฮัมบาลีได้คราวที่แล้วก็เนื่องจากว่าการระเบิดที่บาหลี ฮัมบาลีวางแผนในประเทศไทย
อ๋อ
นะและทางการสืบสวนของทางออสเตรียสหรัฐเนี่ย
อ๋อ
ชัดเจนว่ามีการวางแผนกันในประเทศไทย
ครับแต่พอจับแล้วทำไมไม่อยู่ในประเทศไทยทำไมส่งออกต่างประเทศเลย
ตอนนั้นมันมีข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับเราอยู่ ในช่วงนั้นนะครับเพราะว่า ไอ้ตอนหลังเกิดเหตุการณ์นายวันๆขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับก็มีการไล่ล่าของพวกนี้นะฮะ
แต่กฎหมายไทยอนุญาตให้ส่งไหมครับถ้าพูดถึงเราจับได้เนี่ยมันต้องขึ้นศาลไทยป่ะ
ต้องครับ
ต้องขึ้นศาลไทยแต่ตอนนั้นเนี่ยเราส่งมันมีสัญญากันอยู่หรือไงครับ
แต่ต้องขึ้นศาลไทย เราเข้าใจว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยเป็นยังไงความขีดความสามารถของเราเป็นยังไง
ครับ
เราไม่มีกล้องโทรทัศน์แบบไม่มีไอ้กล้องโทรทัศน์วงจรปิดแบบอังกฤษนะอาจารย์
วงจร อืม
อย่างอังกฤษอาจารย์เดินไปเนี่ย มีกล้องจับอาจารย์อยู่3ตัว
ครับ
มันถ่ายข้างหน้าข้างหลังข้างๆครับ
อืมครับ
ถ้าเผื่ออย่างนั้นเราพอสู้ได้